อ๋อจะเอาน้
มาแล้วครับไอติมริมนาหทัยราษฎร์ คือจริงๆชื่อร้านไอติมแต่ว่ามีพวกยำพวก ข้าวผัดพวกหอยทอดหอยทอดนี้
อาหารตามสั่ง
สั่งกรอบๆนี่ได้กรอบจริง ขายแบบตามที่อยากกินเลยหนึ่งดู นี่ เนี่ย กรอบจริง ตอนนี้ก็สั่ง ไม่เผ็ดก็ได้ไม่เผ็ดครับเพราะกินรสไม่จัด รสชาติดีทุกอย่างเลย ข้าวผัดก็ดี
ดูถั่วงอก
ถั่วงอกครับ งอกผัดไหม
อ้วนอ้วน
อ๋อถั่วงอกอ้วนดีอ๋อผัดดี ดำก็รสชาติดีบอกไม่เผ็ดน้อยไม่เผ็ดก็มาพอดีเลย พอดีรสที่กินเลย นะน่ากินไหมกรอบ
บะหมี่ลูกน่ากิน
อืม เดี๋ยวไม่อยากร้านเดี๋ยวถ่ายให้รวมไว้ดูจริง บรรยากาศร้านก็ชิวๆครับอันนี้ มีแคร่นั่งสี่ห้าตัวแล้วก็ นี่เลยมีเปลด้วยนี่เมื่อกี้ผมนอนเล่นไปแล้วแป๊บหนึ่ง แล้วก็เด็กๆก็ ชิงช้าให้เล่น อันนี้เป็นจุด ชมวิวไฮไลท์ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมนะครับ นี่ครับใครสะดวกนั่งห้อยขา ก็ตามสบายใครสะดวกนั่งแคร่ก็ตามสบาย มา ช่วงนี้ครึ้มๆเนี่ยไม่ร้อนสบายเลย ลม กำลังดีแล้ว
เออ อะไร อ้าวเนี่ยแค่นี้พอนะ นี่กินแค่นี้นะ
ครับน้ำดื่มบริการตัวเองครับ นี่ครับเหมาะกับเรา คนอย่างชอบราคาย่อมเยาอันนี้มีก๊อกน้ำให้ล้างมือ อันนี้ดูวิวดูครับ อยู่ติดถนนนะเนี่ยหทัยราษฎร์ สบายสบาย ก็สั่งอาหารก็สั่งตรงนี้เลยด้านหน้า จ่ายตังค์ก็จ่ายด้านหน้า จ่ายตังค์อะไรได้ไหม
สามร้อยสี่สิบ
เอออร่อยไม่แพงนี่นี่ตรงนี้เลย นี่ครับร้านหน้าตาเป็นแบบนี้ มีตามสั่งมีส้มตำมีไอติมมีหอยทอดอร่อยทุกอย่าง ก๋วยเตี๋ยวก็มี ร้านเดียวจบ นี่ครับ
พลาดแล้วพลาดแล้วไม่ได้พูด
รีบมาก่อนร้านจะดังนะจะไม่มีที่นั่ง เดี๋ยว
โอ้ยสวยเลย
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับไอติมริมนาหทัยราษฎร์ อยู่ระหว่างซอยหทัยราษฎร์สิบสองกับสิบสี่เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ มีที่จอดรถด้วยได้ประมาณสัก สิบ สิบห้าคันประมาณนี้ครับ